กลับไปถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอโอ้โหสุดยอดมาลงเนี่ยนะ
ฮะ รางวัลที่หนึ่ง
กี่ล้าน
12
12 ล้านเนี่ยของจริงเลย
หนูกะว่ามาซ้ำเผื่อจะได้ซ้ำอีกสักรอบ
อีกหนึ่งพิธีกรรมสำคัญเมื่อมากราบหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์ที่สายมูจะพลาดไม่ได้เลยนะครับถ้าอยากจะเสริมดวงเสริมสิริมงคลพิธีนี้เรียกว่าพิธีสาวน้ำตาเทียนหลวงพ่อแป๊ะจะประกอบพิธีกรรมนี้ก่อนที่จะมีการลงยันหลังมือซึ่งว่ากันว่าเป็นพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์สืบชะตาตำรับวิชาโบราณและขณะที่สถานีความเชื่อสังเกตการอยู่นั้นก็มีเรื่องราวมาเซอร์ไพรส์ผมกันต่อหน้าเลยนะครับ
กลับไปถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอโอ้โหสุดยอดมาลงเนี่ยนะกลับไปถูกรางวัลที่
ฮะ
ค่ะ
หนึ่งเลยกี่ล้าน
12
12 ล้านเนี่ยของจริงเลย
เซอร์ไพรส์ผมนะครับขออนุญาตนะครับสวัสดีครับมาจากไหนเอ่ย
ดั้งเดิมหนูอยู่กรุงเทพแล้วหนูเนี่ยมาทำพิธีน้ำตาเทียมมาที่เนี่ยแล้วกลับไปรู้สึกงวดนั้น16
จ้า แบบไหนบ้างหนึ่ง
มีนาก็ถูก
ถูกอะไร
2 ล้าน
เดี๋ยวก่อนรางวัลที่หนึ่งเหรอ2 ใบเหรอ
ค่ะก็ไปอยู่ซื้อสวนที่เรียนที่จันทร์หลังจากถูกเนี่ยเพิ่งมาเคยทำก็เลยย้อนกลับมาที่นี่อีกหนูกะว่ามาซ้ำแล้วกันเผื่อจะได้ซ้ำ อีกสักรอบ
เฮ้ยรางวัลที่หนึ่ง12 ล้านเลยเนาะ
มาประมาณไม่กี่วันน่ะมากลับไปก็ถูกงวดนั้น
โอ้มัน
ช็อก
เศรษฐินี12 ล้านนะจ๊ะเจเปิ้ลบอกว่างวดนี้ต้องเบิ้ลขึ้นไปนะครับจาก12คูณ2เป็น24นะฮะ <laughs> ต้องซ้ำนะครับคนดวงเฮงนะฮะ12 ล้าน
แบบนี้ก็รู้จักเยอะ